สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขุมคนครับผม มื้อนี้มาพอกันครับคนรอก็แล้วครับผมพี่น้องมื้อนี้คนรอสิพาพ่อแม่พี่น้องคนมากินหอยแครงครับหอยแครงยักษ์โอ้เบิ่งครับผม ใหญ่ๆได้พี่น้องเบิ่งปุ่นนะ ปุ่นนะ ปื๊ดครับผมเออ ไปยางงานประธานหน้าดูนมากครับพี่น้อง ไปพ่อ หอยแครงยักษ์ได้จัดมั่มขึ้นครับผมโลละสี่ร้อยเนี่ยโดนๆเทียพี่น้องเออเดือนละเทื่อครับผมมาบอกอะไรฮะ มาแซ่บๆกันครับพี่น้องมา ลวกมันโอ้ลวกสุก กะว่าสิลวกแบบมีเดียมน้อยนะพี่น้องให้มีน้ำเยิ้มๆน้อยนะครับผม นะครับผม โอ้ น้ำจิ้มหาดครับพี่น้อง โอ้ น้องเอา มาครับมาพี่น้อง แซ่บๆนะครับผม อืม อืม โอ้ สุดยอดแล้วพี่น้อง อืม มา โอ้ตุนอ้วนอ้วน อืม โอ้ มาผมคำใหญ่คำหนึ่งครับพี่น้อง อืมกึบกึบ โอ้แซ่บมากครับพี่น้อง โอ้บ่ได้หอยแครงตัวใหญ่ <coughs> รสชาติมันแซ่บสีเดียง แต่น้ำจิ้มเฮาสิหน่อยพุ่นบ่เหรอเนาะพี่น้อง อืม กิโลหนึ่งได้ประมาณสิบตัวพี่น้อง ตัวใหญ่มากนะครับ จิ้มหอยหาพี่น้องเอ้ย แน่นๆแล้วผม โอ้น้ำจิ้มข้างหน้ารถพี่น้อง แม่ค่ายหน่อยปด <laughs> แซ่บคือเก่าครับผม อืม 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 เดี๋ยวจั่วเลยพี่น้องครับผม สุดท้ายแฟนสวยครับพี่น้อง อืม แซ่บมากมายมหาศาลครับพี่น้องเลย เมนูหอยแครงยักษ์มื้อนี้แซ่บมากเลยครับพี่น้อง เอ้า มื้อนี้ก็ขอลาพี่และน้องไปเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ